การนำเสนอผลงานการปฏิบัติงานในรอบ หก เดือนตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายเปี่ยมศักดิ์ เด็ดขัน ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านแก่งสะเดา วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระแก้วเขตหนึ่ง การดำเนินงานขับเคลื่อนนโยบาย จุดเน้น หก ข้อ ดังนี้ หนึ่ง สถานศึกษามีแรงบันดาลใจ สอง เด็กปฐมวัยโดดเด่นเน้นพัฒนาการ สาม สร้างสรรค์งานวิถีใหม่ วิถีอนาคตตามทักษะแห่งศตวรรษ สี่ เด่นชัดพัฒนาผู้เรียนด้านเขียนอ่าน ห้า ผสมผสานภาษาอังกฤษในชีวิตประจำวัน หก มุ่งมั่นสร้างอัตลักษณ์การศึกษาคุณภาพระดับสูง สถานศึกษามีแรงบันดาลใจ มุ่งพัฒนาผู้เรียนด้านการอ่านออกเขียนได้ คิดเลขเป็นเน้นกระบวนการคิด ดำเนินการกิจกรรมส่งเสริมรักการอ่าน ประเมินสมรรถนะของผู้เรียนตามตัวชี้วัดของเขตพื้นที่และระดับชาติ อา ที เอ็น ที และ โอ เน็ต เด็กปฐมวัยโดดเด่นเน้นพัฒนาการ จัดกิจกรรมพัฒนาเด็กปฐมวัยให้เป็นไปตามหลักสูตรการศึกษาปฐมวัย โครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย และประเมินพัฒนาการของเด็กผ่านเกณฑ์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สร้างสรรค์งานวิถีใหม่ วิถีอนาคตตามทักษะแห่งศตวรรษ การบริหารจัดการศึกษาแบบใช้โรงเรียนเป็นฐาน เปี่ยมโมเดล มุ่งสู่คุณภาพผู้เรียนโรงเรียนบ้านแก่งสะเดา กระบวนการใช้ พี แอล ซี ครูมีนวัตกรรม จัดการเรียนการสอนโดยใช้ Active Learning การวัดประเมินผล เพื่อแก้ไข ปรับปรุง พัฒนาต่อไป เด่นชัดพัฒนาผู้เรียนด้านเขียนอ่าน จัดกิจกรรมส่งเสริมรักการอ่าน ประเมินการทดสอบการอ่านเขียนระดับชาติ อา ที ชั้นป หนึ่ง และ เอ็น ที ชั้นป สาม ผสมผสานภาษาอังกฤษในชีวิตประจำวัน จัดกิจกรรมบูรณาการภายในชั้นเรียนและกิจกรรมวันสำคัญ ส่งเสริมนักเรียนร่วมแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมครั้งที่ เจ็ดสิบเอ็ด มุ่งมั่นสร้างอัตลักษณ์การศึกษาคุณภาพระดับสูง จัดกิจกรรม พี แอล ซี นิเทศภายใน การสอนซ่อมเสริม สนับสนุนร่วมแข่งขันศิลปหัตถกรรม หรือกิจกรรมอื่นตามความสามารถพิเศษของผู้เรียน ผลงานที่ภาคภูมิใจ ได้รับการประกันคุณภาพภายนอก พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ รองชนะเลิศอันดับ หนึ่ง ประเภท เว็บ editor งานศิลปหัตถกรรมครั้งที่ เจ็ดสิบเอ็ด ลูกก่อสอดอเก่งสุขดี วิถีแห่งอนาคต จบการนำเสนอครับ ขอบคุณครับ